สวัสดีครับ จะเปิดรูนสองอันนะครับ เราจะพาไปเปิดรูนกันมหารูน ของใครหนออยู่ตรงไหนหนออยู่ตรงไหนหนอ เป็นมาพิศาแดง เอาอยู่นี่เอง เอาสีอะไรดี สีแดงก่อนละกัน มหารูนของ มหารูนของม็อก ต่อไป มหารูนของมอกอต สองมหารูน ก็จะไป การเปิดรูน เราไปใช้ได้นี่ครับหน้าจุดพร เวลาใช้ก็นี่ครับ นั่ง แล้วก็มาที่มหารูนปึ๊บอย่างตอนนี้ผมใช้อยู่ของก็อตดิก ก็จะเปลี่ยนอันนี้ ของรายค้าก็ด้วยพรนี้จะฟื้นฟู เอช พี เมื่อปราบศัตรู อันนี้ เพิ่มค่า เอช พี และ เอฟ พี และพลัง กายสูงของลาดาน อันนี้ของมอร์กอต เมื่อกี้ ด้วยพรนี้ค่า เอช พี สูงสุด ขึ้นมาอย่างมาก อันนี้ด้วยพรนี้จะมอบ โลหิต ให้ร่างวิญญาณ ที่อัญเชิญมา โอเคเราชอบอันไหนเราก็เลือกเอา ผมผมก็ ชอบอันนี้แหละครับของก็อดดิก เพิ่มมหารูนทั้งหมด โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ไปเท่กันหน่อย ยืนท่ามกลางคน แล้วก็ ขอบคุณครับ